สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .4 ทุกคน วันนี้นะคะครูขนมจีนนะคะ ก็จะมาให้ความรู้ในรายวิชาภาษาไทย ก่อนอื่นนะคะครูขนมจีนขออนุญาตทบทวนความรู้เดิมของพวกเราก่อนนะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะครูขนมจีนนะคะ ได้ให้ความรู้ในเรื่องของมาตราตัวสะกด วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะคะ มาตราตัวสะกดนะคะ มีทั้งหมดกี่มาตราคะเด็กๆ มีทั้งหมด 8 มาตรานะคะ แล้วก็มี 1 มาตรานะคะ ที่ไม่มีตัวสะกดนั่นก็คือแม่กอกานะคะ มาตราตัวสะกดนะคะ มีแม่อะไรบ้างคะ มีแม่กงนะคะ แม่กลม แม่เกย แม่เกลนะคะ แล้วก็แม่ กก แม่กบ แม่กบนะคะ แล้วก็แม่กล แม่สุดท้ายคือแม่กดนะคะ มีทั้งหมด 8 มาตรานะคะ ส่วนคำหรือว่าพยางค์นะคะ ที่ไม่มีตัวสะกดจะเรียกว่าแม่กอกา ทีนี้วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนนะคะ เกี่ยวกับคำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะ คือคำที่นะคะสะกดด้วยรูปพยัญชนะ ที่ตรงกับชื่อของมาตราตัวสะกดนะคะ ได้แก่คำที่มีกอไก่นะคะ ดอเด็ก บอใบไม้ งองู มอม้านอหนู ยอยักษ์ วอแหวนนะคะ 8 มาตรานะคะ ที่เราดูกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เด็กๆดูนะคะกอไก่ ดอเด็กนะคะ บอใบไม้ งองู มอม้า นอหนูนะคะ ยอยักษ์นะคะ แล้วก็วอแหวนนะคะ ทั้งหมดมีทั้งหมด 8 มาตรานะคะคำตัวอย่างคำนะคะ เด็กๆ เพื่อจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น คำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะคำแรกนะคะ อมยิ้ม อมยิ้มเด็กๆว่าอยู่ในแม่ไหนคะ แม่กลมนะคะ เพราะว่าสะกดด้วยมอม้านะคะคำที่สอง แมงป่อง อยู่ในแม่ไหนคะเด็กๆ แม่กงนะคะ ต่อไปนะคะ สายสร้อย สายสร้อย ตัวสะกดก็คือ ยอยักษ์นะคะ อยู่ในแม่ไหนคะเด็กๆ แม่เกยนะคะคำต่อไปเกี่ยวข้าว สะกดด้วย วอแหวนนะคะ อยู่ในแม่เกลนะคะ คำต่อไปคำว่าหมากรุกนะคะหมากรุก อยู่ในแม่ไหนคะเด็กๆแม่กกนะคะเพราะว่าสะกดด้วยกอไก่นั่นเอง คำต่อไปคำว่ากราบนะคะ กราบเมื่อสักครู่อยู่ในแม่ไหนคะเด็กๆแม่กบนะคะเพราะว่าสะกดด้วยบอใบไม้นั่นเองนะคะคำเหล่านี้นะคะเขาเรียกว่าคำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ คำแรกนะคะอ่านว่าชอนชัยนะคะ ชอนชัย คำว่าชอนนะคะ สะกดด้วยนอหนูอยู่ในแม่กลนะคะ คำต่อมาคำว่ามด มดนะคะสะกดด้วยดอเด็กนะคะอยู่ในแม่กดนะคะแม่กด คำต่อไปคำว่าดอกไม้ดอกไม้สะกดด้วย กอไก่อยู่ในแม่กกนะคะ คำว่ายางลบนะคะ ถ้าเราแยกนะคะเด็กๆดูดีๆนะ ยางลบนะคะ ยางสะกดด้วยงองูอยู่ในแม่กงนะคะ ลบนะคะ สะกดด้วยบอใบไม้จะอยู่ในแม่กบนะคะ คำต่อไปคำว่าข้าวต้ม ข้าวแม่ไหนคะเด็กๆข้าวสะกดด้วยวอแหวน แม่โกนะคะ ต้มล่ะ สะกดด้วยมอม้าแม่ กลมนะคะ ต่อไปคำว่านางเงือกนะคะนางเงือก นางนะคะสะกดด้วยงองูนออางอนางนะคะ แม่ไหนคะเด็กๆแม่กงนะคะแม่กง เงือกแม่ กกนะคะแม่กก ทีนี้นะคะเพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะคะว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจในเรื่อง มาตราตัวสะกดนะคะตรงตามมาตรานะคะ คำชี้แจงก็คือให้นักเรียนเนี่ยเขียนคำที่มีตัวสะกดจากมาตราต่อไปนี้นะคะ ก็จะมีแม่กลมแม่กงแม่เกยแม่โกนะคะแต่จริงๆแล้วจะมีทั้งหมดกี่มาตรานะคะ8มาตราแต่ครูขนมจีนจะให้พวกเราเนี่ยลองหาคำนะคะ ที่สะกดด้วยแม่กลมนะคะลงท้ายด้วยมอม้าเนี่ยมีคำว่าอะไรบ้างนะคะแม่กงนะคะ ลงท้ายด้วยงองูนะคะคำที่สะกดด้วยงองูมีคำว่าอะไรบ้างนะคะเด็กๆเขียนคำนะคะเติมไปได้เลยนะคะแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ